สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีมีดโบวี่ชุดใหม่นะครับ ไม่ใช่เหล็กดอกจิกนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ โบวี่เหล็กแหนบนะครับ ราคา แปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่สวยงามนะครับ ใบ มีดนะครับ ยาวนะครับ น่าจะเจ็ดนิ้วแล้วครับ ไม่ได้ขายนานเลยนะครับ เหล็กตัวนี้ครับ อ่า ใบมีดยาว เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดจะอยู่ที่ สอง นิ้วครับผม มาแบบสไตล์ขัดขาวนะครับ ชุดนี้เปิดคมบางเลยนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ แต่เป็นโทนสีเข้มๆนะครับ ชุดนี้มีอยู่ห้าเล่มนะครับ มีอยู่ห้าเล่ม ราคาเท่ากันครับ แปดร้อย บาทนะครับ คมหวานๆครับ แบบขัดขาวจะมีอยู่สองใบนะครับ ใบที่สองนะครับ ที่สอง เล่มที่สอง ยาวเจ็ดนิ้วครับ กว้างสองนิ้วครับ แม่เล่มนี้ด้ามสวย ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ลายสวยนะครับ เล่มนี้นะครับ คมหวานนะครับ <laughs> ผมรีวิวมีดอยู่ข้างถนนนะครับเนี่ย อยู่ข้างถนนเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <coughs> รีวิวมีดอยู่ข้างถนน พอดีมาธุระนี่ครับโรงแรม ตรงนี้เป็นโรงแรมผมนะครับ โรงแรมผม พวกแต้มบูติคโฮเทลนะครับ ย้อนแสงหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้โรงแรมผม ก็ใครจะมาพักก็พักได้นะครับ อยู่ที่ แถวแถววัดพระสิงห์นะครับ ตำบลไอหมู่บ้านพวกแต้มนะครับ มาเคลียร์ธุระด้วยครับ แล้วก็ว่าจะขายโรงแรมด้วยนะครับนะ ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ ปล่อยไว้ประมาณ สิบแปด ล้านนะครับ สิบแปด ล้าน เดี๋ยววันหลังค่อยรีวิวให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ เปิดร้านค้า ก็เห็นไหมครับ รีวิวอยู่หน้าร้านค้าเลยนะครับ <laughs> รีวิวอยู่หน้า ข้างถนนนะครับ เอา เสียงรถจะดังหน่อยนะครับ เสียงรถจะดังหน่อยนะ ขายทุกอย่างครับ โรงแรมก็ขายนะครับ มีดก็ขายนะครับ เอาเล่มที่สามนะครับ เล่มที่สาม ตอนนี้เป็นสไตล์ทิ้งผิวไฟนะครับ ทิ้งผิวไฟ ใบยาว เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สอง นิ้วครับ อ้อลืมบอกพวกนี้สันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ห้าหก มิลครับ หลากช้าๆ คมหวานๆนะครับ คมหวานๆนะครับ แบบทิ้งผิวไฟราคาเดียวกันนะครับ ด้ามก็สวยนะครับ นี่ลายไม้พยุง แปดร้อยบาทเท่ากันนะครับ เล่มที่สาม เล่มที่สี่นะครับ ใบยาวเจ็ดนิ้วครับ ใบกว้างสองนิ้วครับ สีโทนเข้มโทนดำ อันนี้โทนดำเลยนะครับ ด้ามดำ
ปิดกันวันนี้กะ อ๋อ
ยังครับ ยังครับ
อ๋อ เข้าสงกรานต์ของเคยไปอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เมียก็เลยไม่ซื้อมีดร้านมันไม่พันอ่ะดีใจหมุนหมุนเลย
อ่าต่อไปเล่มอุ้ย ผมเด้ง
เดี๋ยวกี่พันอะไรลูก
ครับ อันนี้ขายแปดร้อยครับ
เราอันอยู่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะ อันนี้เล่มสุดท้าย เล่มที่ห้านะครับ ยาวเจ็ดนิ้วนะครับ กว้าง สองนิ้วนะครับ มา <laughs> พอดีมือนะครับ พอดีน้า นี่น้า น้ามาดูมีด <laughs> น้ามาดูมีดน้าจะซื้อหนึ่งอัน
จะเอาหนึ่งอันน้าน้าจะเอาอันหนึ่ง
น้าจะซื้อหนึ่งอันน้าเอาสีอะไรดี
เอาเป็ดร้อยเนี่ย
พี่นางเอาสีขาวหรือสีผิวไฟ
บ้า เป็ดอะไร
มันเม็ดทำครัวกัน
เออ
อันนี้มันเม็ดอย่างดี
มีดทำครัวได้
ทำโคเลยเนาะ ผม
นี่นี่คมครับนี่
เออเนี่ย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 ปัดได้บูโอ้
นี่เห็นไหมครับน้าชอบปาดกระดาษ <laughs> นะครับ ราคาแปด
ไม่หรอ
ร้อยบาทนะครับ
อะไรดีพี่แบบ อะไรดีอ่ะ
เล่มที่หนึ่งเล่มที่สองเล่มที่สามเล่มที่สี่เล่มที่ห้าเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยดูในวิดีโอก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งแบบทิ้งผิวไฟก็ได้ครับทิ้งผิวไฟก็เหมือนกันขัดขาวมีแค่สองเล่มนะครับ คมมากนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวมีดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสนใจมีดโบวี่นะครับเหล็กแหนบก็ทักทายมาได้ครับด้ามพยุงนะครับสวยๆครับ แปดร้อยบาทนะครับ สวัสดีครับ
อะไรเอ่ย